จะพามาเบิ่งเหล้าทำอิฐเนาะเนาะ นี่กำลังได้อยู่ทิศน้องเนาะ ความสมบูรณ์ของเพิ่นกำลังย้ายกำลังขยายกำลังขยายออกเพิ่นมาเนาะ เพิ่นขยายออก ขยายเพิ่นออกเนาะ ทิศหนึ่งแล้วตัวนี้ ทิศหนึ่งเนี่ย ขยายโล่งออกเลย ขยายโล่งเลย ได้ทิศหนึ่งแล้วตัวได้ทิศหนึ่ง แข็งแรงดีเบิดทุกตัวตัวงาม ตัวใหญ่ตัวมุกเลย ตัวนี้คือว่าผ่านเนี่ยเนาะ ในอุดมสมบูรณ์เลย อาทิตย์หนึ่งแล้ว ก็คือพันสามสาย สายลำเนาะ สมบูรณ์ดีมีตัวมุกเลยแข็งแรง ตัวงามเลย ก็จะให้ยาเนาะต้านเชื้อมีตะมกตะมินเนาะ เสาแรงเสาแรงเนาะ เพิ่นใหญ่แล้ว อากาศร้อนก็ได้เปิดโล่งให้เพิ่นเลย เปิดโล่งเลยเปิดข้างผาออกเลยลมเข้ามา เย็นสบาย เป็นอาทิตย์หนึ่ง แข็งแรงดีเนาะแลนหันเมิด เปิดโล่งเลยเพิ่นอาทิตย์หนึ่งแล้ว โล่งเลย ตัวหัน